Yo what's up กลับมา ไม่ใช่กลับมาอีกแล้วดิ กลับมากับเกมที่ยังไม่เคยเล่น นั่นคือ War Thunder ยังไงล่ะ แล้วมันเล่นยังไงอะมาเรามาฝึกซ้อมกันก่อนอะยังไงสิ
Welcome to part one of the basic tutorial.
อ่า Basic Tutorial
Here you will learn the, the wing.
อ๋อโอเค เราต้องไปตรงกลาง อ๋อ ดูเปอร์เซ็นต์ที่ซ้ายมือบนจอ
You can see the aircraft's current speed.
ให้เหลือสามสิบ ข้างบนเป็นเปอร์เซ็นต์เครื่องความเร็วความสูง โอเค เข้าใจได้
Hold the button to continue flying.
อ๋อ
P. The W
มันเร่งจากร้อยเปอร์เซ็นต์
lets you fly at maximum
เป็นร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงบอลลูน โอเค เข้าใจได้
Fly in the direction that the crosshair is aimed.
อ๋อ เข้าใจไหม เล็งให้ตรงก่อนค่อยยิงอ่ะ อ๋อ ต้องเล็งล่วงหน้า เล็งข้างหน้าไว้
The crosshairs at the
อ๋อเลี้ยงเอาไว้
angle indicator.
แล้วพอมันตรงปุ๊บ แล้วก็
Sight.
ยิง โอเค
Great job.
เข้าใจ แล้ว
Target is destroyed.
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
Practice on a couple of enemy.
โอเค โอเค เฮ้ย ไม่ทัน ปืนร้อน ปืนร้อน รีโหลดอยู่ ก็พอจะเข้าใจอยู่
Down.
อ๋อ
Quickly is finished.
ควงได้ไหม
You are ready for real battle.
ไอ้ย ควงได้ เข้าใจแล้ว มา โหมดฝึกซ้อมโหมดต่อไป โอ้ โห ไม่โดนด้วย
That's it.
โดนได้ไงวะ
The target.
คือทิ้งระเบิดเสร็จแล้วก็บินหนีอย่างนั้นเหรอ control เพื่อยิง
Shoot guns, bombs, or rockets.
ประมาณนี้ อย่างนี้เหรอ แล้วก็ ขึ้น แล้วก็กลับหลัง เพื่อย้อยกลับมา แล้วก็ยิงออกไป ยิงออกไป ขึ้น แล้วก็เลี้ยวกลับมา ต่ำไปอะ เราต้องบินสูงกว่านี้อะ ไม่งั้นเราโฉบยิงไม่ได้ มาละ <laughs>
Notice that your plane carries un- destroy vehicles with machine guns, bombs, or rockets.
ยิงให้หมดเลย
Targets destroyed. Victory!
มาดูตัวเดียวต่อ ลองเฉพาะเครื่องบินก่อน ดูว่าเป็นไงบ้าง ยังไงสิ ไม่รู้ทิ้งโดรนหรือเปล่า ลองเฉยๆ
Great hit!
<laughs> เราไม่มีทางทำอย่างนั้นได้แน่ อ๋อ เอฟ หก คือดูหลัง แล้วก็ยิง
Shoot at hostile aircraft. To display
อันนี้เหรอ
to aim.
ควงด้วยอะ ควงโชว์ด้วยอะ ไม่เข้าใจอะไรเลย <laughs> อ่า สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว สอน take off เหรอ
In order to take off, the plane has started accelerating.
ร้อย เปอร์เซ็นต์ เพื่อ take off
Watch your marked waypoint.
แล้วก็เชิดหัวขึ้น เก็บล้อ สอนว่า take off เฉยๆ ขับเครื่องบินจริง take off นี่น่าจะยากสุดแล้วมั้ง
Landing on the airplane
take off กับ landing นี่แหละ <laughs> น่าจะยากสุดในการขับแล้วมั้ง
to
โอเคเหลือ
significant.
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องลดระดับเพดานบินลงมา กด G เพื่อกางล้อออกมา เล่นเสร็จเดี๋ยวก็ลืม แล้วก็เริ่มการลงจอด เมานิ่งๆ เมานิ่งๆ โอเค ลง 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 ลง
Decrease the throttle to zero.
แล้วก็ดับเครื่อง ไม่ยาก Take off ไป เก็บล้อ อ่ะ เก็บดิ แล้วไงต่อ เราลงจอดแล้ว เรา take off ขึ้นแล้ว แล้วไงต่อ ลงจอดไประยะสั้นดู <laughs> พัง <laughs> เอาใหม่ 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 เมื่อกี้เจ๊งไปแล้ว ดาว โอเค กลางล้อ กลางยัง ดูดิ กลางแล้ว ค่อยๆลง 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 เล็งให้เหนือเป้าไว้หน่อยหนึ่ง โอเค แล้วค่อยๆลง ค่อยๆลง เครื่องถึงพื้นแล้ว ดาวเหลือศูนย์ ลดคันเร่งลงมา แล้วก็เบรก เรียบร้อย เอ้ย แค่นี้เหรอ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วต้องออกรบแล้วนะ ภารกิจอะไรบ้างไม่รู้ ยึดจุดรถถัง ไม่เคยเล่นนะ เล่นไงอะ มาแล้ว มาแล้ว ยกซ้ายยกขวา เร่งเครื่อง ถูกต้อง โอ้โห รีบยิงจังเลย อ่ะ ยิงบ้างมา มา เล็งแล้ว แกนี่แหละ ไม่โดน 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 วายวายวาย ไม่โดน วายวายวาย จะแตกแล้วเฮ้ย โอ้โหย โอ้โหย ไม่ยอมหรอกนะ ไม่ยอมหรอกนะ ไม่รู้จะยิงตัวไหนก่อนดี อะไรวันนี้อ่ะ เครื่องดับ ไอ้ เครื่องดับแล้ว ร่อนละ หาที่ร่อนแล้วทีนี้ ลงจอดละ เบเด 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 ขออนุญาตลงจอดฉุกเฉิน <laughs> ไม่รอด เมื่อกี้มันวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะ หาเหยื่อกัน หาเหยื่อกัน อันนี้แล้วกัน ตาม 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 หันมองตามไปเลย นี่ ตัวล่าง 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 เอาตัวที่กำลังจะแตกแล้ว โดนอยู่ ร่วง โอเค ตัวต่อไป หันเมาส์ตามเลย หันเมาส์ตามเลย จะไปไหน ดีแน่ เอ้ย แย่แล้ว เครื่องตก อายไปนะ ไม่นะ ไม่นะ ขึ้นไม่ไหวแล้วอะ ไม่ไหวแล้วอะ จะลงจอดแล้วเนี่ย <laughs> เรียบร้อย ยอม ใบพัดเละหมดแล้ว <laughs> ยอมเลยจ้ะ มา เปลี่ยนเครื่องละ หาเหยื่อต่อ เอาตัวไหนดี ขึ้นเหนือๆหน่อย สูงๆหน่อย แล้วก็ดูข้างล่าง ไอตัวสองกิโลนี่น่าสนใจนะ อ้าว หายไปแล้ว ไอตัวนี้แล้วกัน สองเจ็ด สองหก สองห้า แต่ตรงนี้มีคนตามอยู่นี่ ไปแย่งของเพื่อนดีกว่า อ้าว แตกไปละ ตัวนี้หนึ่งกิโล ไม่โดน เลี้ยวตามครับ เลี้ยวตาม ใครที่เป็น motion sick ก็ อ่า ขอโทษด้วย <laughs> ถ้ามันเข้าระยะยิงเราถึงจะยิงได้ โอเค เลี้ยวตาม มันม้วนอยู่ข้างบนน่ะ โอ้ จบแล้วล่ะ ชนะได้ไงอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ ชนะด้วยเหรอ โอเค ยังงงๆอยู่นะ เออ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มโอเคขึ้นมานิดหนึ่งแล้ว หลังจากที่ลองบินมา แต่ว่ายังปรับปุ่มแบบ เอ้ย ยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ ไอ้ลำนี้นะ เอาไปออกบินว่ะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวลองตั้งค่าปุ่มอะไรให้มันบินแบบฟุบฟับฟุบฟับหน่อย เมื่อกี้รู้สึกว่าช้าไปนิดนึง จังหวะเราเลี้ยวยูเทิร์นอะไรเงี้ย มันต้อง setting ให้มันดีกว่านี้ได้ คิดว่านะ ไปละ ใครชอบเกมนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วย แนะนำกันมาได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า bye จ้า